หน้าตาเป็นแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาต้มข่าไก่ค่ะ ต้มข่าไก่สูตรทำขายเนาะหน้าร้านเจ๊วุ้นปะเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างไปตามเจ๊วุ้นมา นี่จ้าวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาต้มข่านะคะ ต้มข่าเจ๊วุ้นจะใช้นี่ค่ะ เนื้อติดกระดูกเนาะนี่ ซื้อมาแบบนี้เลยค่ะ แบบที่เขาสับไว้แล้วเนาะแบบนี้เลย อันนี้ไก่นี่2 กิโลนะคะ เครื่องในครึ่งกิโลขาไก่ครึ่งกิโลค่ะ ขาไก่สับแบบนี้นะเพื่อนๆสับครึ่ง สับแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะเลือดซื้อเลือดมาด้วยเนาะ2 ก้อน 2 ก้อนนะคะ2 ก้อนใหญ่เนาะแล้วเรามาหั่นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนี่ค่ะเห็ดนางฟ้า อันนี้ซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เครื่องปรุงเขาก็จะมีนี่ค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชี อันนี้ค่ะ หอมแขก อันนี้ส้มมะขามค่ะส้มมะขามเราใส่แบบนี้นะ แล้วก็นี่ค่ะพริก อันนี้แต่งหน้าเนาะเพื่อความสวยงาม อันนี้พริกขั่วค่ะพริกขั่วใส่น้ำมันนิดหน่อยนะเพื่อนๆ อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ ต้นหอมกับใบเลื่อยกับผักชีค่ะ ถ้าใครมีต้นหอมจะใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ อันนี้ใส่ได้3 อย่างเนาะ จะใส่ต้นหอมผักชีหรือใส่ใบเลื่อยนี่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกใส่เนาะ อันนี้เจ๊วุ้นซื้อมาค่ะ หัวกะทิ ซื้อมา1 กิโลค่ะ อันนี้หัวมัน อันนี้ค่ะหาง อันนี้เจ๊วุ้นเอาใส่ไว้ในกระมังนี่แล้วเนาะ ก็จะเตรียมน้ำเปล่าไว้แบบนี้ด้วยค่ะ เพราะเราไม่ได้ต้องการให้มันเข้มข้นมากนะคะ เพื่อนๆ เพราะเราต้มข่า น้ำปลา นี่ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ ผงนัวค่ะ เกลือค่ะ ใครไม่ทานไม่ใส่นะ ผงนัว อันนี้มะนาวคั้นสดค่ะ อันนี้คนอจ้ะ เจ๊วุ้นใช้หม้อนี้ใส่4 ก้อนนะคะ ใช้คนอเนาะ ไปดูวิธีทำกันเลย นั่นเราเอาหางกะทิตั้งไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มารวมกัน ตั้งไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ค่อนข้างอ่อนเนาะ อย่าแรงมากนะ เดี๋ยวกะทิจะไหม้ก่อน เดี๋ยวเรา จะช้อนหน้ากะทิออกนะ เราจะเอามาโรยหน้าเขาค่ะ ให้ความสวยงาม เราจะเทหางกะทิกับหัวกะทิเนาะรวมกันก่อนนะคะ เทใส่ไปด้วยกันอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาช้อนหน้าออกใส่ถ้วยไว้เนาะแยก ไก่เนี่ย ถ้าเราทำเนี่ยเราก็ชอบส่วนไหนเราก็ซื้อส่วนนั้นมานะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบเจ๊วุ้นก็ได้นะ บางคนก็อาจจะชอบแบบว่า เนื้อล้วน บางคนก็อาจจะชอบแบบว่า มีเป็นปีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เนาะใครชอบส่วนไหนซื้อมาเลยค่ะ ใส่ได้หมด เป็นไก่เนาะเจ๊วุ้นชอบใส่แบบนี้ก็เลยซื้อมาแบบนี้ค่ะ เราจะช้อนนี่ค่ะ หัวกะทิออกมา ใส่ไว้ในถ้วยนี้ค่ะเพื่อนๆแยกไว้เหมือนแกงสายบัวเนาะ ที่เจ๊วุ้นเคยทำ แต่นี้เราจะต้มข่าค่ะ ช้อนหัวกะทิที่เขาลอยขึ้นมาแบบนี้ช้อนตักไว้ค่ะ ใส่ไว้แบบนี้เลยเพื่อนๆเตรียมไว้ค่ะ นี่ค่ะตักไว้แบบนี้นะเพื่อนๆแยกไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วเรานำน้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไป เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิเราแตกมันนะ เพราะเราต้มข่านะคะเราไม่ได้แกงกะทิเนาะเราก็จะไม่ให้เขาแตกมันค่ะ มันคนนะคะอันนี้เราไม่ต้องการให้เขาเดือดนะคะไม่ให้เขาแตกมันเนาะเราจะใส่ขาไก่ลงไปก่อนค่ะเพราะว่าขาไก่เนี่ยจะสุกยากนิดนึงนะเพื่อนๆใส่ไปก่อน อันนี้ค่ะเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนี่เครื่องไอ้นี่ค่ะเครื่องเทศลงไปเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะหอมเนี่ยเรามีแบบว่าหอมแขกหรือว่าหอมแดงใส่ได้หมดนะคะไม่จำเป็นต้องใส่แบบเจ๊วุ้นก็ได้นะเจ๊วุ้นใส่แบบนี้เนาะ นี่ค่ะใส่เลย ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เอานี้ใส่ไปทั้งอย่างนี้เลย ก็จะใช้มะนาวด้วยเนาะผสมกัน จะใส่คนอลงไปค่ะใส่คนอลงไปก่อนเลยเนาะ เพื่อจะให้มีรสชาติเนาะเหมือนเดิมเลย ดูเข้มข้นไปเราใส่น้ำไปอีกครึ่งกะละมังค่ะเพื่อนๆใส่ได้นะ ดูเราไม่ให้กะทิเราแตกมันนะคะ ไม่แกงกะทิเราไม่เอากะทิแตกมันนะเดี๋ยวมันไม่สวยเนาะมันคนนะคะเนี่ย รอให้ขาไก่สุกสักหน่อยก่อนค่ะเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเนาะเพราะว่าเนื้อไก่อะสุกง่ายแต่ขาไก่สุกยากค่ะ เจ๊วุ้นจะใส่อันนี้ลงไปก่อนค่ะเครื่องในก็สุกยากเหมือนกันนะเพื่อนๆใส่ไปก่อน ไม่ต้องคนนะ ใส่ลงไปหอมมากเลยค่ะตอนนี้หอมกะทิ กะทิกับไก่เจอกันหอมมาก แล้วก็เครื่องเทศด้วยเนาะหอม ค่ะ เพื่อนเริ่มปรุงเลยนะใส่เครื่องปรุงเลย เจ๊วุ้นจะใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ2 ช้อน ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายค่ะ2 ช้อน เหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็มาชิมรสชาติกันอีกทีนะคะเพราะเราไม่เน้นหวานเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะผงนัว1 ช้อนครึ่งค่ะ ใครไม่ทานไม่ใส่นะเจ๊วุ้นทำขายต้องใส่นะคะ น้ำปลาเนี่ยเราจะใส่3 ช้อนโต๊ะนะ เพื่อนๆสงสัยการปรุงอยากทำแบบเจ๊วุ้นเนาะถ้าเกิดว่าลืมว่าใส่อะไรไปบ้าง พิมพ์ถามเจ๊วุ้นได้นะเจ๊วุ้นว่างก็จะเข้าไปตอบค่ะเจ๊วุ้นก็เข้าไปในนั้นเรื่อยๆเนาะ ช่วยแนะนำได้ค่ะเจ๊วุ้นก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกค่ะแต่ว่าเราทำแล้วเราก็ แบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะ พอเราต้มขาได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่ไก่ลงไปเลยนะ จะได้สุกพร้อมกันเนาะน้ำเริ่มเดือดแล้ว ไม่ต้องคนนะคะ กดๆก็ลงไป หอมมากค่ะตอนนี้ รสชาติโอเคแล้วนะเจ๊วุ้นชิมแล้วแอบชิมเมื่อกี้รสชาติดีเลย หน้าตาไก่น่ากินมาก พอไก่เราเริ่มสุกแล้วนะคะ สุกแล้วเนาะรสชาติโอเคแล้วเดี๋ยวจะใส่มะนาวอย่างเดียวนะ อันนี้เราก็ชิมตามที่เราชอบเลยนะใส่เห็ดเลยค่ะ เห็ดที่เราเตรียมไว้ล้างให้สะอาดนะ ล้างซะก่อนเราก็นำไปหั่นค่ะไปฉีก ให้เป็นเส้นๆอย่างนี้ แล้วแต่ใครจะเอาดอกใหญ่ดอกเล็กเนาะ ดอกเล็กก็ไม่ต้องฉีกค่ะดอกใหญ่ก็ฉีก ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเห็ดใส่ไม่ต้องเอาไว้นานแล้วนะเพื่อนๆประมาณ5 นาที10 นาทีพอเลย พริกที่เจ๊วุ้นเตรียมไว้ใส่ลงไป หน้าตาเขาเนาะ ต้มข่าเราก็ไม่ได้ต้องการความเผ็ดมากเนาะ เอาพอดีพอดีค่ะ อันนี้ค่ะ เลือดเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เลือดใส่ลงไปเลยเนาะ แบบนี้เลยนะ ใครไม่ทานเลือดก็ไม่ใส่เนาะ ถ้าทำเอง ถ้าทำทานเองอะ่ะ แต่ว่าเจ๊วุ้นทำขายเนาะก็ใส่ค่ะ เนี่ย ใส่แบบนี้เลย อันนี้พอได้ที่แล้วนะคะ นี้เราก็ใส่หัวกะทิไปก่อนเลยค่ะ เพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ หน้ากะทิ แกงกะทิของเราจะได้เข้มข้นเนาะ อย่าลืมตักหัวกะทิไว้นะคะนี่ ต้มข่าของเราก็จะเข้มข้นเนาะ แล้วก็เอามะนาวใส่เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้1ช้อนโต๊ะค่ะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ ดูวนตวงให้ดูเนาะ 3ช้อนโต๊ะค่ะ มันมีเม็ด ประมาณ5ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเนาะ ประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้ว ใส่ผักชีกับใบเลื่อยที่เราเตรียมไว้เนาะ โรยลงไป ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ หอมมาก หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ เต็มครัวเลยกลิ่น อันนี้เก็บไว้เพิ่มหน้าตาเนาะ เวลาเราจะตัก และนี่ค่ะพริกที่เราเหลือไว้ ใส่ไว้ให้ ใส่ไป แล้วก็นี่ค่ะพริกที่เราคั่วไว้นะเพื่อนๆใส่ไว้ ใส่ไปประมาณนึงค่ะ แล้วก็เก็บไว้เพื่อ เอาไว้โรยหน้าตาเขาเนาะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ต้มข่าไก่ สูตรทำขายร้านเจ๊วุ้นเนาะ เจ๊วุ้นก็แกงเสร็จแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะมาตักให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่าตัก30 บาทหน้าร้านเจ๊วุ้นตักยังไงเนาะต้มข่าไก่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ตักเราก็ดูนะคะ ใส่รวมๆกันเนาะ เลือดใส่ไปด้วยจ้ะ นี่ค่ะไก่ก็ใส่ไปด้วยค่ะ ด้วยกัน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พริกใส่ลงไปสัก2 เม็ด เพื่อหน้าตาสวยงามเนาะเพื่อนๆใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ เจ๊วุ้นก็มาตักให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะตัก30 บาทร้านเจ๊วุ้นเนาะต้มข่าไก่เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะ เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้เลย